ฮัลโหล สวัสดีครับ สวัสดีครับผม สวัสดีทุกคนด้วยนะครับอยู่กับผมเบเกต อยู่ในเกม ฮัลโหล สวัสดีครับ สวัสดีครับผม อยู่กับผมเบเกตอยู่ในเกม Cleany's Window Service เรามาถูกระจกกันตอนกลางคืนนะ วันนี้พวกเรามาถูกระจกกัน ถูกสร้างโดย Doppler Ghost พันเก้าร้อยพันแปดสิบแล้วก็เล่น วันนี้เรามาถูกระจกตอนกลางคืนนะเป็นเกม horror สั้นๆนะสิบห้านาทีก็จบแล้ว โอ้ยเสียงยังดัง เดี๋ยวลดฮะ เอ่อสวัสดีนี่ใช่บริการทำความสะอาดหรือเปล่า ใช่แล้ว เออไม่ไม่ใช่ผมพูดอะไรผมเอ่ออันนี้ใช่บริการทำความสะอาดหรือเปล่าเอ่อเรามี หน้าต่างที่สกปรกนะตอนนี้เรายุ่งมาก พวกเรายุ่งมากตอนเช้า ถ้าเกิดเป็นไปได้ให้คุณมาทำตอนกลางคืน ไม่ต้องเป็นห่วงมันมากนะคุณจะถูกจ่าย ล่วงหน้าอยู่แล้วแน่นอนเนาะโดนจ่ายล่วงหน้าด้วยเดี๋ยวส่งที่อยู่ไปให้ เขาจ่ายเอาล่วงหน้าด้วย สบายเลย สบายเลยจ่ายล่วงหน้าด้วย ปรับเสียงได้ไหมเนี่ย ผมปรับเสียงแบบ โอเคน่าดีขึ้นละนะครับ ปิ้งปอง คนดูไม่ต้องเป็นห่วงคนดูน่าจะได้ได้ยินเสียงสบายหูอยู่ในระดับหนึ่งเพราะว่า ผมเดี๋ยวผมลดให้ในโปรแกรมตัดต่อเพราะนี่คือคลิป วันไหนลงคลิปเท่ากับวันนั้นไม่มีไลฟ์ ชอบมากเลยลงคลิปผมว่าเลิกไลฟ์ไหม <laughs> เบเกตเลิกไลฟ์ไหมทำคลิปตลอดไปเลยไง สบายมากเลยแบบ ไม่ต้องไลฟ์แค่ลงคลิปแล้วก็แบบไม่ต้องไลฟ์อะไรอย่างงี้ อาจจะมีไลฟ์แบบไลฟ์นั่งมั่วเฉยๆแต่แบบไม่มีไลฟ์เล่นเกมผีอะไรอย่างงี้เพราะแบบลงคลิปไปแล้ว ผมต้องมาทำความสะอาดกระจก สวัสดีครับ เอ้า คอแล้วปิดเลย ผมแค่มาทำความสะอาดกระจก ไม่เห็นจะต้อง ปิด ไฟใส่ผมเลย เอ๊ะทำความสะอาดเริ่มทำความสะอาดเช็คอุปกรณ์ใช้สเปรย์สเปรย์ หน้าต่าง เอาผ้าเช็ดถูกระจก ใช้สะอาดไปชั้นต่อไป อ๋อไม่ใช่ชั้นต่อไปเป็นหน้าต่างต่อไป แล้วมันมันมี อะไรแดงๆด้วย เลือดใคร ใครเอาซอสมะเขือเทศมาแปะเอาไว้ตรงหน้าต่าง หรือว่ามันคือเลือดกันนะ บางทีต้องมีการรีสเปรย์ด้วยสเปรย์อาจจะไม่พอโอเค ไม่เป็นไรผมเป็นช่างถูกระจกที่ดีที่สุด ผมถูกระจกบ่อยมากนะมา เช้าก็ถูเย็นก็ถูนะเพื่อความสะอาดนะมา บางทีก็ถูให้คนแถวบ้านดูด้วยนะเพราะว่าเขาจะทำเป็นนะบางทีการที่เราจะสอนให้ คนแถวบ้านเรา ทำให้กระจกสะอาดเนี่ยเราก็ต้องถูกระจกให้เขาดูก่อนนะ เพราะนั้นถ้าเราถูให้เขาดูบ่อยๆเขาก็จะทำเป็นนะพอเขาทำเป็น เขาก็จะสามารถทำความสะอาดได้ด้วยตัวเองนี่นั่งทำอะไรอยู่เนี่ย โบกมือด้วยสวัสดีครับ ผมมาทำความสะอาด พอเขาทำความสะอาดเป็นด้วยตัวเองเขาก็ไม่ต้องจ้างเราแล้วเราก็จะไม่มีรายได้เพราะฉะนั้น ช่างมันเลยไม่สอนละ ผมเลิกผมเลิกถูกระจกให้คนข้างบ้านดูแล้วผมเก็บเอาไว้ตัวเอง ถูผมถูด้วยตัวเอง ไม่แบ่ง แบ่งแล้วโดนขโมยวิชาไม่แบ่งดีกว่า ไม่สะอาด ชอบมากเลย กระจกสะอาด แต่ชีวิตจริงไม่เคยถูนะผม <laughs> ชีวิตจริงผมไม่เคยถูกระจกตัวเองเลยปล่อยให้มันอยู่งั้นแหละ ไอ้แมงมุม oh no ห้องนี้ไม่ห้องนี้มีแมงมุม ไม่ดีเลย ไม่สะอาดห้องนี้ มีแมงมุมได้ไงกัน ห้องนี้เปิดทีวีอยู่ คุณครับทำไมถึงมีเลือด หรือซอสมะเขือเทศเลอะอยู่ตรงหน้าต่าง มันเกิดอะไรขึ้น บอกผมที now โอ้ หิ่งห้อย ก็ไปบ้านเรามีหิ่งหิ่งห้อยไหมเนี่ยผมไม่เคยเห็นหิ่งห้อยที่บ้านเราเลย บ้านเรามีหิ่งห้อยไหม ไม่น่ามีมั้งผมไม่เคยเห็นนะผมไม่เคยเห็นหิ่งห้อยในชีวิตผม บ้านเราไม่น่ามีมั้ง หรือว่ามีไม่รู้ไม่เป็นไร เดี๋ยวก็มีคนมาคอมเมนต์ใต้คลิป มีครับพี่ พี่แค่ไม่เคยเห็น แล้วผมก็จะแบบขอบคุณมากครับเอ๊ะใครเดินขึ้นบันได มีคนเดินขึ้นบันไดไหม ใครไม่รู้ คนในบ้านเหรอไม่ใช่เรื่องของเรา หน้าที่ของเราคือทำความสะอาดก็ทำต่อไป ใครมายืนอยู่ ข้างๆเลยอยู่ข้างล่างเลย มีคนอยู่ข้างล่างเราเมื่อกี้ถ้าเกิดคนดูมองดีๆ แต่มันมันผ่านไปแล้ว ขวดของฉันมันหมดแล้วฉันต้อง ลงกลับไปเอาที่หลังรถของฉันโอเค ลงกลับไปเอาขวดที่หลังรถ อืมฉันน่า drop กุญแจไว้แถว ตรงเอ่อ สวนเนาะ กุญแจ .png โอเคได้กุญแจแล้ว รถหรูยังเลยรถใครเนี่ย โอเคเรียบร้อย กลับไปทำงานต่อ น่าจะมีอะไรบางอย่างที่ผมมองไม่เห็นนะมีรอยเท้าคนปีนขึ้นจาก ตรงนี้ของเราเข้าไปในบ้านใครก็ไม่รู้ ช่างมันไม่ใช่หน้าที่ของเรา ไม่ใช่เรื่องของเรา คนเขาจะบุกบ้านก็เรื่องของเขา อันไหนที่ไม่ใช่ปัญหาเราเราก็อย่าไปสนใจมันนะ เช่นเดียวกันกับ ไม่รู้จะพูดอะไรลืมไปแล้ว เอาเป็นว่าจะกระจกสะอาดแล้วกันโอ้ย บอกแล้ว ว่าเวลาเป็นเมนอย่าหันตูดเข้าหน้าต่าง เนี่ยพอเมนมันพอเมนมันออกมามันก็กระจายเต็มหน้าต่างเนี่ย แล้วมันก็ลำบากเรา ทีหลังเป็นเมนก็ใส่ผ้าอนามัย แล้วก็อย่าหันตูดเข้าหน้าต่างด้วย อันนี้เด็กอันนี้เด็กอันนี้เด็กแน่นอนเด็กเล่นเด็กเด็กเด็กเล่นซอสมะเขือเทศอันนี้ เฮ้ยมีห้องห้องในห้องนั้นมีคอมด้วย เกมเมอร์ สวัสดีครับ บุคคลปริศนา คนปริศนา บุคคลผู้ใส่หน้ากาก คิดว่าผู้หญิงคนนั้นจะโดนดึงไปต่อหน้าต่อตาแล้วไหม <laughs> คิดว่ามันจะโดนชายคนปริศนาคนนั้นดึงไปต่อหน้าต่อตาแล้วไหม อ๋อเขาฉลองวันเกิดกันอยู่นี่หว่า ยินดีด้วย Happy Birthday ครับ ใครมาเคาะหน้าต่าง เอามัน โอ้ยสะอาด ผมชอบ ถูกระจกให้คนดู ที่พวกนายนั่งดูอยู่ตอนนี้ เนี่ยสะอาดไหม ถ้าสามคุณสามารถจ้างผมไปถูกระจกที่บ้านของคุณได้ ในราคาประหยัด หนึ่งบานต่อหนึ่งหมื่น ถ้ารับไหม เรียบร้อยผู้หญิงสองคนนั้นตายแล้ว yes ไปเรียบร้อยผู้หญิงสองคนนั้น กลายเป็นฝุ่นไปแล้ว รอยเลือดเต็มไปหมดเลย ผู้หญิงสองคนนั้นไปเป็นที่เรียบร้อย มีเสียงคนยิงกันด้วย ของว่าอะไรกัน เราจะเป็นเหยื่อรายต่อไปเพราะมัน เพราะมันโจมตีทุกคนในขณะที่เรากำลังจะถูกกระจกอยู่มันก็จะดึง กระชากเรา เราจะตาย เราจบแค่นี้ละชีวิตของเรา มันจบแล้วพวกนาย เรามาได้แค่นี้ สำหรับใครก็ตามที่ต้องการจะจ้างผมถูกกระจกก็สามารถจ้างได้ในราคา หนึ่งหมื่น ต่อบาน ถ้าต้องการรับเหมาก็ ทั้งบ้านผมถูให้ในราคา หนึ่งแสน อันนี้คือรับเหมาทุกบาน แต่ว่า เลอะยังไงห้องนั้น แต่ว่าถ้าเกิดจะเอาแค่บานเดียวก็ หนึ่งหมื่น นะครับ หนึ่งบานในที่นี้ที่ผมพูดถึง what the fuck ใครโดนลากศพขึ้นชั้นบน หนึ่งบานที่นี้ที่ผมพูดถึงคือเอ่อหนึ่งบานแบบแบบว่า บานแค่หนึ่งฝ่ามือนะครับถ้าถ้าบานขนาดใหญ่กว่าหนึ่งฝ่ามือผมคิดในราคาสัก อ่าเป็นมิตรนะครับค่อนข้างจะเป็นมิตรกับคนยิ่งยิ่งกระจกคุณใหญ่ราคายิ่งถูกนะครับผมจะคิดในราคาที่ถูกลงนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดคุณกระจกคุณใหญ่เนี่ยไม่ต้องเป็นห่วงนะครับผมคิดในราคาถูกๆจากบานละหมื่นหนึ่งเป็นบานละสองหมื่นห้านะครับ อ่าถ้ารับเหมาเนี่ยก็จะราคาประมาณ เอ่อ สองแสนนะครับถูกมาก นะครับ อ้าวหน้ากากหาย เมื่อกี้มีหน้ากากอยู่เลย ช่างมันเลย ไม่ใช่หน้าที่ของเรา ไม่ใช่เรื่องที่เราต้องสงสัย นั่นมันเรื่องของคนในบ้านไม่ใช่เรา มีคนตาย มีคนตายอยู่ตรงนั้นเลย โทษทีนั่นนาย เฮ้ยหน้ากากกลับมาแล้ว Oh no เอาละหน้าต่างบน ต้องมีอะไรบางอย่างสองหน้าต่างบนสุดท้าย เอ้ยมีคนเดิน กี่คนไม่รู้ประมาณห้ากว่าคนได้ มีคนเดินไป โอ้ มันทำพิธี โอ้ มันหายไปแล้ว โอ้โดนเกณฑ์ เราก็เป็นหนึ่งในพิธี เรียบร้อย โดนจ้างมาถูกระจก เราเลยโดนถกเลยตอนนี้ ฮัลโหลบริการ รับจ้างทำความสะอาดหรือเปล่า อ่าเราต้องการให้มาทำความสะอาดหน้าต่างที่บ้านสักหน่อย อ้าวเหยื่อรายต่อไป ไอ้พวกนี้ทำเป็นกระบวนการ ขอบคุณที่เล่นเกมนี้ทำโดย Doppler Ghost ถ้าเป็นเกมสั้นๆที่ผมว่าก็ไม่แย่นะก็โอเคใช้ได้อยู่ยังไงก็ตามนะครับก็จบกันไปแล้วสำหรับเกม Cleany's Window Service ก็ขอบคุณทุกคนมากที่มานั่งชมไม่ใช่ไลฟ์ผมชอบพูดไลฟ์ตลอดเลยในคลิปคลิปนี้นะครับ โทษที เอ่อ ใครไปนอนแล้วก็ฝันดีทำไมต่อโชคดีไม่รู้วันนี้มีไลฟ์ไหมแต่ว่ามีคลิป นะเกมมันสั้นอ่ะมันไม่มันไม่เหมาะกับการเอามาไลฟ์นะผมเลยอัดคลิปเป็นคลิปแทน นะครับ อาจจะมีคลิปมาให้เห็นบ่อยๆ หวังว่าจะไม่เบื่อหน้ากันซะก่อนนะครับ โอเค เจอกันครับทุกคน ฝันดีครับ